มาพี่น้องมามากินเห็ดมาพี่น้องเห็นบ่เห็ดนี่ เห็ดอีหยังวะนี่เห็ดขาวหรือเห็ดหยังเนาะนี่เนาะ ใครฮู้คอมเมนต์เข้ามานี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ แม่นบ่เห็ดขาวนี่ เกิดอยู่ขอนไม้อีสัง มีแต่ดอกงามๆนี่เก็บกับลูกชาย ปาดโต อึบ หยาบแท้ปู เห็ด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  เห็ดบดก็มีเห็ดขาวก็มี พี่ มันแม่นบ่เห็ดขาวนี่ เห็ดขาวบ่พี่น้อง เบิ่งช่วยกันดู คอมเมนต์เข้ามาในเห็ดหยังอันนี้ฮะ มันไปแกงกินสิบ่เบื่อบ่ เห็ดอีหยังน้อ หลายแท้นี่น่ะ เกิดอยู่ในคอนอันนี้ เห็ดบดกันอ่อนเลยเห็ดบดนี่ ในเห็ดบดนะงามเลย เกิดอยู่คอนจิกเห็ดบดก็ได้ นี่ได้ละโมหนึ่งจะแกงก็ได้ แต่ว่าบ่มั่นใจตัวสีขาวมันเห็ดอีหยังนี่ นี่ลูกชายก็ได้ป้าลูกรออีก เกิดอยู่ในคอนนี่ ย่าง ย่างไปหาเห็ด ย่างไปหาเห็ดพี่น้องโอ้ตัวนี้เฒ่าแล้วนี่ เฒ่าแล้ว มาพี่ดูละ เห็ดปกตาบเกิดบ่อย่างนี้ เห็ดปกตาบแต่ก็เกิดอยู่โพดนี้เห็ดปกตาบ มีเนาะ นี่เห็ดบดพี่น้องเห็ดบดเห็ดบดอันนี้หู้อยู่ตัวนี้
เกิดผู้ใดนะแท้
เกิดพระเจ้าเห็ดบดนี่ งามแท้ เห็ดบดนี่กำลังอ่อน อยากไปหาเห็ด หาแถวสวนนี่แหละ น้ำมันสิเกิดอยู่ดอก นี่ไม่จิกนอดตัวนี้ลูกเห็นบ่ ก้อนไม้เขานี่ เห็นบ่บ่เห็นบ่ บ่เกิดช้ำเน่าเลยเปื่อยเลย พูดดูอ๋อถูกน่ะพี่น้องเอ้ย หลายนี้น่ะ ผู้ผู้เห็นบ่เห็นบ่ฮะ เห็ดอยู่พูน่ะหลายแท้นี่ นี่นี่ก็มีแล้วนี่เห็นแล้วนี่
ไม่ใช่เช้า
เอาเดี๋ยวลูก เอาไปลูกนี่ให้ลูกชายเขาไปเอา ดึงเอาดึงเอาไม้น่ะออกมาพร้อมลูก ยังอ่อนอยู่บ่ล่ะ ได้บ่ลูก อืม โอ้ เห็ดขาวพี่น้อง ตัวนี้มันเห็ดหยังอันนี้ พี่น้องเพิ่นว่าเห็ดหยังอันนี้พี่น้อง แต่ว่าเห็ดตัวนี้มันสิเกิดอยู่ในดินได้นี่เกิดอยู่ในโพนนี่ มันแม่นบ่เห็ดขาว บ่มั่นใจเด้บ่กล้ากินตัวนี้ เกิดอยู่โพน ผู้หลายแท้เบิ่งน่ะ เห็ดหยังเนาะ บ่เคยเห็นบ่เอา นี่เห็ดหยังอันนี้พี่น้องนี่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 หลายแท้นี่ แต่ว่าบ่เคยเห็นไว้มันเกิดอยู่ในโพนนี่บ่กล้ากิน ไปเก็บมาหลายพี่น้องเอ้ยในหลายเติบ หากแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดหยังตัวขาวๆนี่ นั่น เกือบชาบหนึ่ง เด้อนี่หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ด เห็ดเห็ด มีแต่ดอกงามๆนี่ อันนี้ฮู้อยู่เห็ดบดอันนี้ เห็ดบดตัวนี้ ตัวนี้จะมันเห็ดหยังอันนี้ ไปฮู้คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่กล้ากินเด้นี่ มันแม่นบ่เห็ดขาว มันเกิดอยู่ไม่กุ้ง เกิดอยู่กกกุ้งนี่ เห็ดบดมันจะเกิดอยู่ในเห็ดอันขอนจิก ไม้จิกนะ ไปฮู้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเห็ดหยัง